โอเค ทุจ้าแม่ก่อนทุจ้าแม่ก่อนนอนก่อน ทุจ้าแม่ก่อนนอนก่อน ทุจ้าแม่ก่อนนอนก่อน ไม่ใช่แม่ ทุจ้าทำยังไง ทุจ้าแม่สอนทำไงทุจ้า อ่าทุจ้าทำไงอ่ะทุจ้าแม่ก่อนทุจ้าแม่ก่อนนอน นอนเถอะแม่ขอนอนเถอะแม่ขอร้อง นนอนเถอะแม่ขอร้อง นะ โอเคไหมอ่ะนอนได้แล้วนะ อ่าโอเคนอนเลยค่ะนอนเลยค่ะดึกแล้วมันดึกแล้วลูกมันดึกแล้วนอนได้แล้วเนาะ ใช่ไหม นอนเถอะแม่ขอร้อง นอนนะ ไม่ใช่แม่บอกให้น้องนอนน่ะ ไม่ได้แม่ไม่ได้บอกให้น้องคุย แม่บอกให้น้องนอน งั้นน้องเล่นคนเดียว แม่ไปอาบน้ำก่อนได้ไหม แม่ไปอาบน้ำก่อนได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมแม่ไปอาบน้ำก่อนได้ ได้เลยโอเคแม่ไปแล้วนะงั้นน่ะน้องนอนกับพ่อนะ น้องนอนเล่นกับพ่อนะโอเคไหม น้องนอนเล่นกับพ่อโอเคไหมโอเคเปล่า นอนเล่นกับพ่อโอเคไหมคะแม่ไปอาบน้ำก่อนนะ น้องอยู่ได้ใช่ไหม โอเคอยู่ได้นะ อยู่ได้นะ แม่ไปละบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปดีกว่า แม่ไปแล้วนะ แม่ไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวแม่มาเล่นกับน้องใหม่น้องนอนนะแม่อาบน้ำเสร็จปุ๊บแม่ออกมาจากห้องน้ำน้องนอนเลยนะ น้องนอนเลยโอเคนะแม่ไปแล้วนะ